สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่านิทานให้ฟัง เรื่องพระจันทร์ขี้เซาที่ร้องเพลงกล่อมเด็กได้วิเศษสุดๆไปเลย กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระจันทร์ดวงโตที่ชื่อว่ามูนี่ มูนี่เป็นพระจันทร์ที่ขี้เซามากๆ กลางวันแอบงีด กลางคืนก็ง่วงซึม แต่ถึงจะขี้เซา มูนี่ก็มีพรสวรรค์พิเศษ นั่นก็คือการร้องเพลงกล่อมเด็ก ทุกคืน มูนี่จะลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็เริ่มฮัมเพลงเบาๆ เพลงของมูนี่ไม่เหมือนเพลงกล่อมเด็กทั่วไปนะ มันเป็นเพลงที่ช่วยให้เด็กๆทุกคนฝันได้ยิ่งใหญ่ คืนหนึ่ง มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องเมฆนอนไม่หลับ น้องเมฆบนกับคุณแม่ว่า คุณแม่ครับ ผมอยากเป็นนักบินอวกาศ แต่ผมกลัวว่าผมจะทำไม่ได้ คุณแม่ยิ้มแล้วบอกว่า ลองฟังเพลงของพระจันทร์ดูสิจ๊ะ น้องเมฆเงี่ยหูฟัง ในที่สุดก็ได้ยินเสียงเพลงเบาๆ ลอยมาจากฟ้า เพลงนั้นบอกว่า อย่ากลัวที่จะฝัน ฝันให้ยิ่งใหญ่เท่าที่ใจต้องการ เพราะทุกความฝันเป็นไปได้เสมอ พอน้องเมฆได้ยินเพลงนั้น เขาก็หลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม และในฝันน้องเมฆได้บินไปสำรวจดาวอังคารกับมูนี่ พระจันทร์ขี้เซาใจดีนั่นเอง เห็นไหมครับทุกคน เพลงของพระจันทร์มูนี่ทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะฝันอยากเป็นอะไร เราก็ทำได้ แค่เชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะฝัน ฝันให้ยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน